สอยสอยสอยพ่อแม่พี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินข้ามเขาข้ามดินผ้ากระเทยยุคหินมาเลาะเมืองกาฬสินธุ์อันนี้ก็เอิญว่าสอย ไม่รู้จะด่าอะไรมันนะมันดูแบบโอเคอยู่อ่ะอันเนี้ยทำไงดีอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะอีบ้าอ่ะโอเคได้ด่าละสะใจ
เทยเที่ยวไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็สวัสดีแม่ชีด้วยนะคะ วันนี้หล่อนคบหล่อนคบเป็นแม่ตัวเองเหรอ
โคบไม่เท่าไหร่
ดีที่มัดผม
ตอนเช้าเดินมาที่สนามบินก็ก้มลงดูเท้าตัวเองว่าเออมันเดินเดี๋ยวเท้าพันกันพอมองปุ๊บมองรองเท้ามองชุดปุ๊บอืมก็คือแม่กูเองนี่แหละเพราะว่านี่ก็ชุดแม่
เออก็เอาชุดแม่มาใส่อย่างเงี้
ใช่
เออแล้วนี่รองเท้าก็แม่ก็มีแบบนี้
ย เออ
แล้ววันนี้รบกวนแม่แม่ชีช่วยอยู่ด้วยกันตลอดนะคะ
อืม ได้จ้ะก๊อฟ
อย่าอย่าหายไปไหนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดแม่ชีหายไปเราก็จะอุ๊ย
ได้จ้ะก๊อฟ อืม
แม่ชีหาย
ได้จ้ะก๊อฟ
ที่นี่ที่ไหนคะ
บ้านท่าเรือค่ะ
ค่ะ
ตำบลภูสิงห์ค่ะ อำเภอสัตตคาม
ที่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
จังหวัดกาฬสินธุ์
สำหรับการเดินทางจากสนามบินขอนแก่นไปจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ใช้ถนนขอนแก่นโพนทองตรงตามทางไปเรื่อยๆเมื่อผ่านโรงเรียนยางตลาดวิทยาคารแล้วให้เลี้ยวซ้ายทางสี่แยกเข้าสู่ถนนถีนานนท์แล้วเดินทางต่ออีกสิบแปดกิโลเมตรกสิฮอดเมืองกาฬสินธุ์แล้วจ้า มึงกูเป็นคนอีสานจริงด้วยอ่ะ ป๊า
จังหวัดกาฬสินธุ์
ดหนูหลับมาเลยหนูออกมาจากกรุงเทพกะหนูเดินมาตั้งเจ็ดแปดวันนะคะกว่าจะถึงที่นี่นะคะ
ดีนะคะเนี่ยหลับมาแล้วมาตื่นกาฬสินธุ์
อืม ทำไมคะ
ไม่ใช่หลับมาแล้วมาตื่นที่วัด
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ที่ชื่อสมรักจิตราทิตค่ะ
พี่สม พี่สมรักสวัสดี
ตอน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะอ่ะนั่งคุยกันก่อนค่ะคุณพี่ที่นี่คือกลุ่ม
ค่ะ บ้านกลุ่มแปรรูปปลาบ้านท่าเรือค่ะ
กลุ่มแปรรูปปลาบ้านท่าเรืออันนี้คืออะไรคะ
อ่าปลาตองค่ะ ตัวนี้เป็นส้มค่ะ ส้มปลาตอง
ปะตองไม่ได้อยู่ภาคภูเก็ตเหรอคะปะตอง
เนื้อปลาล้วนๆเลยนะคะ ปลาตองค่ะ
นั่นป่าตอง
นั่นป่าตอง
อันนี้ปะตองอันอันนี้ผีตองนะคะ
ในกาฬสินธุ์
แล้วก็เอามาห่อในใบตอง
มาห่อในใบตองนะ
ไหนคะเราห่อ
อ๋อก็จะเป็นแบบนั้น
คะตัวนี้ก็จะห่อเป็นออกมาลักษณะนี้นะคะ
แล้วเราเอาไปทำอะไรต่อคะ
ก็ ตัวนี้ก็พอเปรี้ยวบางคนก็จะเอาไปทอดนะคะ
อืมพอเปรี้ยว
ทอด
อืม
เราต้องตบหัวมันค่ะคุณแม่ค่ะ
เราต้องทิ้งไว้นานเท่าไหร่ถึงจะเปรี้ยวค่ะ
สองวันค่ะ
อ๋อสองวันก็กินได้แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
มันเปรี้ยวเองตามธรรมชาติเหรอคุณแม่
ใช่ค่ะ
แค่ห่อปุ๊บมันก็เปรี้ยวเลยเหรอคะ
เพราะมันมีข้าว เพราะมันมีข้าว
ค่ะเพราะว่ามันมี
อ้าว
ห่อ
อ้าวมา
ห่อดูสิห่อให้ทั้งตัวเลยเผื่อพี่จะเปรี้ยวบ้างแล้วก็หมักไว้สองวัน
ห่อให้หน่อย ทำไมมันถึงเปรี้ยวอ่ะคุณแม่
มันจะเกิดจากข้าวค่ะ
มันเหมือนแหนมอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะลักษณะเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้มันจะใช้เนื้อปลา
เนื้อปลา
ค่ะ
อืม
อ่ะแล้วห่อยังไงคะคุณพี่อะไรอย่างนี้
ห่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมีฝ่ายที่เขาห่อนะคะ
อย่างนี้
วิลาวันคุณแม่วิลาวันสวัสดีค่ะเราใช้ใบไหนคะ
สวัสดีค่ะ
ใบตองเราจะใช้สอง้อย่างนะคะ
อันนี
ก็จะเป็นใบตองเล็กนี่เราจะไว้ด้านในนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีใบตองใหญ่ด้าน
อืม
อ๋อใช้
นอก
ค่ะ
ตองเหลืองด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ
อันนี้พกมาเอง
จะไม่สวยนะคะถ้าตองเหลือง
อ้าวคุณแม่
ตักประมาณหนึ่งช้อน
มีตองตองจะไม่เยอะนะคะ
เนี่ยอุ๊ยแล้วก็อุ๊ย
ปึ๊บแล้วก็หมุน
ปึ๊บปึ๊
อุ๊ย
หมุนหมุนหมุนจะลองไหมคะลอง
บปึ๊บ
อุ๊ย
ห่อดูไหมคะ
ปึ๊บปึ๊บ
อุ๊ย
ต้องลองนะคะ
ปึ๊บปึ๊บ
มันยากอยู่เด้
อ่ะลองไหมลองสักหน่อยทุกคนควรจะลองคนละหนึ่งอันแล้วมาโชว์กันสิ
ได้ เขาทำเขาเก่งไงเขาเลยแบบเออชวนว่าเออทำแข่งกันมาอย่างงี้รู้น่ะ
อ่ะ อัน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้เป็นชิ้นตัวอย่างนะคะ
อยากเพียงหมุนเวลาให้เดินกลับไปเหมือนในวันวาน
ยังไงนะคะ
เนี่ยค่ะมันต้องหักมุมก่อน
อ๋อโอเคอ่ะเข้าใจ
อ๋อมันต้องหักมุม
มุม
อ่าเข้าใจ
ไม่งั้นมันไม่สนุกไงเหมือนซี่รีส์อ่ะ
ใช
ใช
มันต้องให้มีหักมุมก่อนแล้วมันจะ
่
เออ
สนุกไง
อุ้ยของหนูสวยกว่าของพี่กอบอีก
ไม่มีมุมเลย
ไม่มีมุมมาเลย
นี่ไงมุมสี่มุมเนี่ย
ก็ต้องเป็นมุมอย่างนี้นี่ดูของแม่นี่
เราข้ามไปทอดเลยได้ไหมแม่ไม่สนุกเลยอะตรงเนี้ย
ขายจ้าขายจ้าห่อละห้าบาทจ้าห้าบาทจ้า
เออ
แม่ไม่มีใครมาซื้อเลยอ่ะ กาฬสินธุ์นี่มันอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ
แต่คุณแม่พูดกลางชัดมาก
ใต้หรือว่า
อีสานใต้เนาะ
ตรงอีสานใต้อีสานเหนือหนูก็ไม่รู้จักแผนที่ประเทศไทย
อีสานกลางกลางอีสาน
อีสานค่อนเหนือ
อีสานกลางกลางค่อนเหนือเหรอ
อืม
เพราะขอนแก่นอยู่เหนือ
อืม แม่คนนี้ก็เป็นคนอีสานนะคะ
หรอ
อีสานขวานค่ะ คนนี้ก็เป็นคนอีสานค่ะ อีสานดานค่ะ เป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อหน้าไม่เหมือนคนละเอียดเลย
อุ้ยหน้าเหมือนหน้าเหมือนคนจังหวัด
หน้าเหมือนต่างชาติเลยเหมือน
หน้าเหมือนคนจังหวัด
ต่าง
ฝรั่ง
ไหนเหมือนฝรั่ง
ชาติ
ไม่ฝรั่งค่ะเหมือนมะม่วง
ไม่ฝรั่งม่วง
ระหว่างนี้เรามาสอยกันไหมคะคุณแม่
ให้แม่สอนสิ
สอยคืออะไรอ่ะ
ซ่อม
เหมือนแบบเป็นกลอนของอีสานอะไรอย่างเงี้ย
ซ่อมแล้วจ้ะ
คุณแม่สอยเป็นเหรอคนกาฬสินธุ์เขาสอยกันเหรอ
สอยค่ะ
เราก็สอยได้แต่เราไม่ได้สอยกลอนนะ
สอยแล้ว
เดี๋ยว อุ้ยคุณแม่บะมี่อย่างจ้ะ
อืมอันนี้มันแบบยังไม่เปรี้ยว
อืม
อุ้ยแต่ถ้ามันเปรี้ยวมันต้องอร่อยแน่เลยอ่ะอันนี้ดีอ่ะ
เหรอ
ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก
ไป ออกไป อยู่กับอีเจนมานานแล้วนะออกไป
อ่ะมึงเล่นอะไรกับกูได้อีก
มานอนมานอน มานอน เขื่อนอะไรคะ
เป็นเขื่อนลำปาวครับ
เขื่อนลำปาว ก็มาเออ พูด
อะไรอะไร จะตื่นเต้นเหรอจะตื่นเต้น
ไม่ใช่ก็เราจะบอกว่าเราไปเขื่อนเนาะมันก็ดูจะเหมือนต้องแบบมีที่กั้นที่เกิ้นอะไรอย่างงี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบ
อ๋อ นี่เป็นที่ ที่กั้นแบบธรรมชาติไง
ตรงนี้มันไม่ใช่ ตรงนี้มันไม่ใช่สันเขื่อนหรือเปล่า
เออ
แล้วทำไมสันเขื่อนเอามาด่าคนได้อะคุณพี่งงยังไงอีหน้าสันเขื่อนเนี้ย
อีน่าปลาบูชนสันเขื่อน
แล้วทำไม อ๋อเพราะมันเป็นอย่างนี้หรอหน้าเละๆเป็นดินอย่างเงี้ยหรออ๋อไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่สันเขื่อนนะ
เฮ้ย นี่ไม่ใช่สันเขื่อน
เขื่อนลำปาวเป็นเขื่อนดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ
ก็ความยาวอยู่ประมาณเจ็ดกิโลเมตรใช้เป็นเขื่อนเกษตร
ปลาตัวเล็ก
เห็นขึ้นมาก็ไม่เต็มเลยอ่ะ
อุ้ยนั่นปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย
เขาเหมือนกับแสดงโชว์เหมือนกันเนาะตรงนี้ปลาตัวเล็กตรงนั้นปลาตัวใหญ่ตรงนู้นนะปลาตัวใหญ่สุด
ส่วนมาก
มาเป็นกลุ่มๆ
อืมมันคือปลาอะไรคะคุณพี่
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลานิลครับ
เหรอ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวนี้มันยังตัวจิ๋วๆอยู่
เหรอตัวเล็กแค่นี้ปลาลูกปลานิลลูก
แต่เขื่อนลำปาวของเราจะเป็นแหล่งผลิต ปลานิลอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่เลี้ยงกระชัง
ปลานิลเลี้ยงกระชังอ๋อเลี้ยงเลี้ยงในเขื่อนอย่างนี้
ครับ เลี้ยงในเขื่อนครับ
เนี่ยมันเหมือนมันว่ายมาเล่นกับเรามาเนี่ย
มาหาเราแหละรู้
เราเป็นเอื้อยเหรอเราเป็นนางเอื้อยเหรอแล้วปลามันต้องว่ายมาเล่นด้วย
พูดแล้วก็มา
แม่จ๊ะ
เรียกแม่สิ
แม่มากินข้าวสิจ๊ะแม่เจ้าปลามานี่จ้ะมา มาเข้ามือฉัน
เนี่ย
ฮะ มึงเราเหมือนเราเล่นลิเกเหมือนกันเนาะเหมือนแบบ <laughs> เล่นลิเกเหมือนกันทำไงดีอะ เจ้าปลามาเลยจ้ะมาจงมาเข้ามือฉันนะจ๊ะ
อันนี้เป็นภาษาเนี่ยเรียกปลาเนี่ย
ไม่ค่อยเจอลูกน้องหรอ มาต้องมาคุยกับปลาแล้วเออ
คนไม่ค่อยมีคนคุยด้วยกับนางไม่ค่อยมีคนคุยด้วย
ไม่ค่อยเจอทีม
นางเป็นลูกที่นางบอกเป็นลูกคนเดียวแล้วที่บ้านก็
เนี่ยมาแล้ว มาแล้ว
เออ
ไม่มีใครแม่ก็ไม่ค่อยคุยด้วยเพราะว่าแม่คุยกับหมามากกว่า
ปลาจ๊ะ ปลา
แม่ไม่คุยกับนาง
นินจ๊ะนิน
อุ้ยตรงก้อนมามันมีปลาเยอะนะตรงเตนนี้ยืนอยู่แมงวันเยอะ
อืม
ไอ้หนูไม่ได้เรียกนะมันมาเอง
ไม่ได้ไม่ได้เรียกก็เหมือนเรียกแหละ
ยืนเฉยๆมันก็มาเห็นไหมฉันไม่ต้องพูดอะไรเลยเก่งใช่ไหม
แต่เจนนี่ก็เป็นแหล่งน้ำชนิดหนึ่งนะ
อะไรทำอะไรคะ
เออ
ที่เขาเรียกว่าหนอง แต่ปกติเขาเรียกว่าหนองน้ำส่วนเจนนี่เรียกว่าน้ำหนอง
น้ำ
ไปดีกว่าค่ะคุณพี่ปลาปลาจ๊ะ ปลา ปลาจ๊ะ ปลาจ๊ะ อ้าวไม่มีใครรอฉันเลย ปลาจ๊ะวัวจ๊ะวัว วัววัวจ๊ะ
แม่จ๋า
หมาจ๊ะหมา
แม่จ๋าคนบ้าจ้า คนบ้าจ้าแม่จ๋า
หมาจ๊ะแมลงปอจ๊ะแมลงปอ